รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการโลก สามร้อยหกสิบ องศา กับซีรีส์พิเศษที่ชื่อว่า Moving Towards Sustainnovation วันนี้นะคะประเด็นที่จะนำเสนอเป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสังเกตก็จะเห็นว่าปัจจุบันนี้หรือว่าทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าวิ่งบนถนนมากขึ้น ซึ่งถ้าหากว่าติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางภาครัฐก็จะเห็นว่ารัฐบาลเองมีนโยบายแล้วก็มีมาตรการที่จะส่งเสริมเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะทำให้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั้นได้รับความนิยมมากขึ้นในเร็ววันนี้ค่ะ เดิมทีรถมอเตอร์ไซค์ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการยานพาหนะที่สอดคล้องกับรสนิยม และรูปแบบการเดินทางของตัวเองค่ะ ซึ่งข้อดีเรื่องของความสะดวกและคล่องตัวในการเคลื่อนที่บนท้องถนนในเมือง ก็ทำให้รถมอเตอร์ไซค์นั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพาหนะที่ตอบโจทย์การเดินทางสำหรับคนที่ต้องการเดินทางแข่งกับเวลาในพื้นที่ที่มีการจราจรแออัดค่ะ ยิ่งช่วงหลังๆมานี้ก็มีบริการ Delivery เพิ่มมากขึ้น ก็ยิ่งทำให้รถมอเตอร์ไซค์นั้นมีบทบาทในชุมชนเมืองมากยิ่งขึ้นไปด้วย ปริมาณการใช้งานที่มากขึ้นก็ตามมาด้วยมลพิษที่มากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชมคะ ดังนั้นถ้าเปลี่ยนมาใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ ก็จะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมลงได้มากเลยทีเดียวค่ะ มีผู้ใช้งานมอเตอร์ไซค์จำนวนไม่น้อยนะคะ ที่กำลังให้ความสนใจกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เพราะนอกจากเหตุผลทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้ว เรื่องของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงขึ้น ก็เป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ผู้ใช้งานมอเตอร์ไซค์แบบเดิม ซึ่งใช้เครื่องยนต์อยากจะเปลี่ยนมาใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันมากขึ้น อย่างไรก็ตามทีนะคะ ช่วงที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเปลี่ยนในทันทีค่ะ เพราะว่าราคาของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นที่มีประสิทธิภาพ และได้มาตรฐานนั้น ต้องบอกว่ายังมีราคาค่อนข้างสูง แต่เมื่อเร็วๆนี้นะคะ รัฐบาลก็เริ่มมีมาตรการออกมาสนับสนุนบ้างแล้วค่ะ ซึ่งก็จะทำให้หลายคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
วันนี้เนี่ยภาครัฐก็ออกมาตรการออกมาแล้วว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ที่มีกำลังของแบตเตอรี่กำลังของมอเตอร์ ระดับหนึ่งที่ได้มาตรฐานนะครับ ก็ จะมีการช่วยลดภาษีนะครับ แล้วก็มีเงินที่จะช่วยทำให้ราคามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าถูกลงกลุ่มที่ มีการขับขี่ระยะทางจำนวนมากต่อวันนะครับ เช่น กลุ่มที่ทำเรื่อง Delivery ต่างๆ พอเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถลดค่าใช้จ่ายลงมาได้ค่อนข้างเยอะ
นอกจากมาตรการภาครัฐแล้ว เอกชนเองก็ร่วมสนับสนุนในการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การให้บริการชาร์จไฟฟ้าแบบฟรีค่ะ แต่ด้วยเทคโนโลยีของแบตเตอรี่ในยุคปัจจุบันนั้นก็ทำให้การชาร์จไฟแบบเต็มในแต่ละครั้ง ยังต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะคุณผู้ชม จึงเริ่มมีบริการแบบที่เรียกว่า Swap and Go ขึ้นมานั่นเองค่ะ
ณวันนี้เนี่ยการชาร์จไฟฟ้าเข้ามอเตอร์ไซค์ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานคนทำมาหากินนะครับวันนี้หลายๆท่านเองก็อาจจะไม่ได้มีบ้านของตัวเองความพร้อมในการที่จะติดตั้งกับตัว charger ไฟฟ้าเองก็อาจจะไม่สะดวกเรื่อง Swap and Go เนี่ยเป็นลักษณะของการที่ดีไซน์ตัวแบตเตอรี่นะครับให้ มีขนาดเล็กกระทัดรัดสามารถยกถอดเปลี่ยนได้แล้วก็ท่านใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีครับในการที่เอา แบตเตอรี่ไปเปลี่ยนที่สถานี
หากมีตัวอย่างที่ชัดเจนมากขึ้น ว่าค่าใช้จ่ายโดยรวมในการใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั้น มีราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แบบเดิม และมีความสะดวกในการใช้งานจริง ก็เชื่อค่ะว่าจะเห็นการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน คุณผู้ชมคะ ถ้าหากพูดถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะต้องมองให้ครบทั้งสามมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม เจ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยนะคะ หรือว่าจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์เรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว อันนี้เราเห็นแล้ว ต่อไปนี้ก็ต้องดูค่ะว่าจะสามารถตอบโจทย์เรื่องของเศรษฐกิจและสังคมได้มากน้อยขนาดไหน ซึ่งเราก็เอาใจช่วยนะคะ ให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นในประเทศไทยและสังคมไทยของเราค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย ปตท.ขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคต
Amarin ทีวี.